วิชาหน้าที่พลเมือง เรื่อง การปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาท หนึ่ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า สาระสำคัญ พระบรมราโชวาท หมายถึงถ้อยคำที่พระมหากษัตริย์ทรงแนะนำตักเตือนหรือสั่งสอนแก่คณะบุคคลและประสบนิกร โดยมักกล่าวแก่ที่ประชุมการปฏิบัติตนตามพระบรมราโชวาทในเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคี ควรมีวินัยในตนเองด้วย การมีความซื่อสัตย์สุจริต ขยันหมั่นเพียร อดทน ใฝ่หาความรู้ ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ตามพระบรมราโชวาท และยอมรับผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำของตนเอง กิจกรรมการเรียนรู้ ให้นักเรียน ศึกษาพระบรมราโชวาทเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และความสามัคคี และสรุปข้อคิดที่ได้จากแนวทางในการนำไปปฏิบัติ กิจกรรมที่หนึ่ง ดูตามใบงานนะคะ ความสามัคคีคือความ ความสามัคคีและความถือตัวว่าเป็นไทยนี้ เป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด เพราะเป็นมรดกที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเรา และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราร่วมกันอยู่ได้ ให้เราดำรงชาติประเทศและเอกราชสืบมาได้ ทุกคนควรจะได้พยายามรักษาความเป็นไทย และความสามัคคีนี้ไว้ให้มั่นคงในที่ทุกแห่ง อย่ายอมให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดมาทำลายได้ อันนี้เป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเพื่อเชิญไปอ่านในงานชุมนุมประจำปีของสมาคมนักเรียนไทยในสหพันธ์สหรัฐ สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีเมื่อวันที่หนึ่งกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โอเคค่ะ อันนี้คือ พระราชดำรัสที่หนึ่ง อ่านให้ดีนะคะ ดูตามใบงานนะคะ อันที่สองนะคะ พระราชดำรัสที่สอง สังคมใดก็ตาม ถ้ามีความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน ด้วยความมุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน สังคมนั้นย่อมเต็มไปด้วยไมตรีจิตมิตรภาพ มีความร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว เพื่ออัญเชิญลงพิมพ์ในนิตยสารที่ระลึกครบ สามสิบหก ปีของสโมสรไลออนกรุงเทพ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ นักเรียนอ่านให้ดี เมื่อนักเรียนอ่านแล้ว นักเรียนก็สรุปมันนะคะ กิจกรรมนะคะ คือให้นักเรียนศึกษา พระบรมราโชวาทเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะ เมื่อนักเรียนศึกษา พระบรมราโชวาทเรื่องความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เรื่องความสามัคคี แล้วก็ให้นักเรียนสรุปข้อคิดที่ได้นะคะ ข้อคิดที่ได้ อ่านแล้วนักเรียนได้ข้อคิดอะไรจากพระบรมราโชวาทสองอันนี้ และให้นักเรียนเขียนลงใบงานในข้อที่หนึ่งที่เขียนว่าสรุปข้อคิดที่ได้ เมื่อนักเรียนสรุปข้อคิดที่ได้แล้วข้อที่สองจะถามว่าแนวทางการนำไปปฏิบัติ นักเรียนมีแนวทางในการนำไปปฏิบัติอย่างไร ในการใช้ชีวิตอย่างไร จะจำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร นักเรียนเขียนลงมานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จบลงไปแล้วในวิชาหน้าที่พลเมืองนะคะ เรื่องพระบรมราโชวาทนะคะ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน และให้นักเรียนทำใบงาน และก็นำมาส่งในวันที่คุณครูเขากำหนดนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ